ก็
อ่า
งั้น
สวัสดีนะคะ วันนี้มาพามาสำรวจ
แนะนำ
แต่ละชุมชน
ได้เลย
พากันเอาของมาขายวันแม่นะคะ
อย่างที่ผอบอกไปในตอนแรกนะคะคือ
ของตำบลบางกะดีค่ะ
เทศบาลเมือง
บางกะดี
มีศักยภาพ
จังหวัดปทุมธานีนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ
พากันมาขายของ
ให้กับทุกคนในชุมชน
ในวันแม่นะคะ ของตำบลบางกะดี ช่วยกันนะคะ
ค่ะ
แบบว่าของชุมชนแต่ละชุมชนนะคะ
พร้อมแล้ว
มาทำกิจกรรม ร่วมกันวันแม่นะชาตินะคะ
เรียนเชิญด้วย
ของตำบลบางกะดีนี่
กับประชาชนของเรา
เชิญเลยนะจ๊ะอุดหนุนคืนกำไรให้ชุม
ร่วมกันขายนะคะ
อยู่ตลอดนะคะตามความ
มีร้านค้าของชุมชน
ผอ
ร่วมกันนะคะ
ร่วมกิจกรรมของ
นำโดย
ของเทศบาลเมืองบางกะดี
นำโดย
ขอเรียนเชิญค่ะ
เนี่ย แต่ละอย่างเนี่ยน่ากินน่าใช้นะคะ ในของชุมชนนะคะ มียากันยุง ยาฉีดยุงด้วยนะคะ เนี่ยยาฉีดยุงด้วย
เชิญนะครับสินค้าชุมชนคืนกำไรให้กับชุมชน
นะคะ อ่า อ่าเชิญเลยนะคะ
ของกลุ่มแม่บ้าน
สินค้านะคะ ของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ของกลุ่มแม่บ้าน แม่บ้านบางกะดี แม่บ้านบางกะดีค่ะ ของชุมชนแต่ละชุมชนรวมกันมาขายมาจำหน่ายในวันแม่แห่งชาตินะคะ ร่วมกันสามัคคี ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ